ลัคนาราศีพฤษภมีดาวศุกร์ทรงพลังเฮงปังแบบสุดๆจะได้ดีเรื่องไหนแล้วมาดูแบบเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดของคุณมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาบอกข่าวดีครับเพราะชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวศุกร์มาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับอยู่ไปเกือบหนึ่งเดือนครับถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งเดือนที่น้ำขึ้นต้องรีบตักเลยนะครับจึงมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ฟังก่อนนะครับ แล้วความหมายของเกษตราธิบดีนั่นคือดาวเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองครับ แน่นหนาก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์ไงไม่หมองก็คือมีชะตาราศีออร่าจับครับ และที่สำคัญดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเรา ภพตนุก็คือตัวเราตัวเองทำอะไรจากนี้ไป ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ ก็ส่งผลที่จะได้เงินได้ทองอ่ะเฮงปังรวยนั่นเองนะครับตรงนี้ และแน่นอน ก่อนหน้านี้ สามสิบ เมษายนครับ มีดาวพฤหัสบดีมาแล้วมารอดาวอาทิตย์กลางเดือนนี้ก็มารอแล้วนะครับแล้วก็มีดาวมฤตยูมารออีกโอ้โหมีทั้งสี่ดวงดีๆต่อกันเลยนะครับก็เรียกว่ามีเกณฑ์ลงมือทำทำอะไรด้วยตัวเองและจะประสบความสำเร็จครับแต่อันนี้เป็นการถ่ายภาพรวมดาวจรนะครับแต่ อี พี นี้อาจารย์จะมาเจาะลึกให้จะได้รู้เลยว่า ทำไมคนราศีพฤษภเหมือนกันทำไมได้ไม่เท่ากัน นี่ครับขึ้นอยู่กับ ดาวศุกร์ตอนเกิดด้วยครับไปอยู่ราศีอะไรเลื่อนภพอะไรนั่นเองนะครับตรงนี้เพราะนั้นจะเป็นตัวบอกเลยว่าจะได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยากได้จากอะไรนะครับตรงนี้ ขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังตรงนี้กันต่อเลยครับ อ่าเรียกว่าไปผูกดวงครับไปดูดาวศุกร์ครับเลขหกของเราอ่ะในพื้นดวงเกิดสถิตราศีอะไรนั่นเอง บางคนรู้แล้วรอฟังครับแต่ถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็เข้าไปที่ Google ครับตามนี้ที่พิมพ์พิมพ์บอกไว้เลยก็คือ พิมพ์ผูกดวงลัคนาในช่องค้นหาของ Google นะครับก็จะมีหลายเว็บเลยก็ไปเข้าเลยแต่ละเว็บก็จะให้เราใส่วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับก็จะได้รูปนี้ขึ้นมา เราก็เช็คเลยรูปดวงวงกลมมีดาวอยู่ข้างในตัวเลขอยู่ข้างใน นี่ครับพฤษภครับ เห็นไหมตนุตัวเราอ่าถูกต้องถ้าดูถ้าใช่ดูต่อเลยถ้าไม่ใช่ก็เป็นเรื่องลัคนาเราที่เราไปสถิตอยู่นะครับก็จะแม่นยำกว่าราศีนะครับ ต่อมาดูดาวศุกร์เลขหกทายวงในครับ ดวงตัวอย่างเนี่ยอยู่ในราศีมิถุนไงเพราะฉะนั้นเมื่อถ้าอาจารย์พูดถึงดาวศุกร์ตอนเกิดอยู่ราศีมิถุน ทายว่าอะไรก็จะเป็นความหมายของเราแหละว่าจะได้ดิบได้ดีจากตรงนั้นนั่นเองนะครับตรงนี้นะไปโฟกัสที่ถูกจุดจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจะได้ลงมือทำแล้วเฮงปังร่ำรวยครับนี่คือปณิธานของอาจารย์เกตเทวาเลยนะเจาะลึกที่ช่องนี้ช่องเดียวเลยฝากแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ อ่ามาดูกันครับอาจารย์จะเริ่มต้นที่ดาวศุกร์ผูกดวงแล้วตอนเกิดสถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดเลยโอ้โหนี่แสดงว่าดาวประจำตัวเราดีเราเด่นเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงอ่าเพราะฉะนั้นก็ลุยทำไปเลยนะครับเดิมดีจรมาดีไม่มีปัญหาจากนี้ไปมีแต่ความสำเร็จเจริญร่ำรวยยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเข้าไว้อาหารเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามทำได้เลยนะจะดูได้ออกสื่อจะได้ดังได้มีชื่อเสียงแน่นอนอ่านั้นใครมีดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อไป ดาวศุกร์สถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดอ้าวอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันเพราะดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในเรือนการเงิน อ่าก็ตัวเองก็จะหาเงินได้อีกเยอะเด่นเรื่องเงินนะครับ ดาวศุกร์อยู่บ้านดาวพุธเป็นคู่มิตรคู่ทาสได้จากการเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายแสดงว่าช่วงนี้ต้องไปลุยทำเยอะๆเลยนะ จะได้เงินได้ทองครับนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันไงตอนนี้เงินจะเข้าเลยนะใครที่รอเงินอยู่และมีดาวศุกร์อยู่ราศีมิถุนตั้งแต่เกิดได้เงินแน่นอนนะครับตรงนี้ยินดีด้วยครับ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีกรกฎตั้งแต่เกิดครับโหอันนี้ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับนอกจากนั้นยังได้ศุกร์สามจะเจริญยิ่งยศนาโอ้โหได้ดีสองเด้งเฮงสองต่อเลยนะช่วงนี้จะได้อะไรแบบเบิ้ลๆถูกหวยก็ถูกทั้งเลขหน้าเลขหลังอะไรอย่างเงี้ยนะหรือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวได้จากการสื่อสารเดินทางเจรจาติดต่อพบปะโซเชียลพูดคุยเยอะๆเข้าสังคมเยอะๆออนไลน์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้ว service เยอะๆด้วยนะดีๆทางนั้นเลยนะครับตรงนี้แสดงว่ามีเกณฑ์ได้มากและได้เยอะและได้เป็นสองเท่าสามเท่าครับ ต่อมาครับ ดาวศุกร์สถิตราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดครับ อ่าอันนี้ไปลอยอยู่ในภพพันธุแล้วแสดงว่าช่วงนี้ไม่ต้องไปไหนไกลอยู่แถวบ้าน หากินหาลูกค้าหรือคุยกันที่บ้านหรือจะได้บ้านได้รถก็ได้เออได้บ้านได้รถที่ดินนี่เห็นไหมเป็นข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องแล้วกันจะส่งผลดีทำให้เราแฮปปี้มีความสุขมีความเจริญมีความสำเร็จครับนะเห็นไหมก็แตกต่างกันไปนะหรือมีสิทธิ์จะได้ไปพบคนใหญ่ๆโตๆด้วยแล้วช่วยกันทำแล้วก็สำเร็จครับ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีกันตั้งแต่เกิดครับ อันเนี้ยได้ตำแหน่งเป็นนิจครับเห็นไหมอันเนี้ยแหละเดิมเป็นนิจแต่เดิมเหนื่อยจรมาดีก็ไม่ได้ได้เท่าเขาหรอกครับถ้าทำเท่าเดิมนะแต่ถ้าวงเล็บว่าทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าเนี่ยถึงจะได้ถึงจะได้เงินเท่าเขาอ่ะสมมติยกตัวอย่างก็คือทำไปสองครั้งร้อยคนอื่นนะของเราเนี่ยห้าครั้งร้อยเนี่ยมันก็ต้องทำมากกว่าเดิมหน่อย แล้วอยู่ในภพปุตตะอีกแสดงว่าต้องไปได้ดีเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการงานต่างๆลูกบริวารไปเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่านะครับอันนี้จะดี ต่อมาครับ ดาวศุกร์สถิตราศีตุลตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ได้เกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอริแล้วก็ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ แสดงว่ายอมไปเหนื่อยไปบุกเบิกไปเริ่มต้นเนี่ยแสดงว่าผมทายเลยนะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้และจะนำมาซึ่งความสำเร็จความร่ำรวยครับ ทายได้เลย นะ เช่นเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่สินค้ารายใหม่หรือแฟนใหม่บ้านใหม่รถใหม่อะไรได้หมดคอยดูมีแน่นอนใครเกิดดาวศุกร์อยู่ตรงนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ยินดีด้วยครับ ดาวศุกร์ที่ราศีพิจิกตั้งแต่เกิดครับอ่าอันนี้ดาวศุกร์เป็นปะนะปะปุปะปะแล้วศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวรอนนิรันดร์ด้วยแสดงว่าจะทำเท่าเดิมได้ครึ่งเดียวปะแปลว่าครึ่งเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องทำเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องทำมากกว่าเดิมเพื่อจะได้ได้เท่าเดิมอ่ะอ่าบางทีมันต้องเข้าใจตรงกันนะอืม แล้วก็ไปสัมพันธ์กับผู้คนเยอะๆไป service ไปบริการ นะแล้วก็ศุกร์ปากหวานอาคารรับเอาด้วยนะต้องปากหวานๆหน่อยจะดีจะเจริญรุ่งเรืองยอมได้ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนอย่ากลางอย่า action เยอะ นะอย่าพูดไม่คิดเดี๋ยวชีวิตเปลี่ยนอ่านี่หรือไปแก้ปัญหาให้เขาหน่อยก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้เห็นไหม ยอมได้ยอมเบาได้เบานะครับแล้วก็ไปทำเยอะๆนี่จะประสบความสำเร็จหรือไปเกี่ยวข้องกับคนรักแฟนหุ้นส่วน หรือลูกค้าเยอะๆนะครับก็จะดีครับ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีธนูตั้งแต่เกิดอันนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉงเห็นไหมต้องเหนื่อยแล้วอยู่ในเรือนมรณะอีกโอ้โหแปลว่าต้องไปทำอะไรไกลๆเลย ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทช่วงนี้ทำอะไรแนวๆนี้แล้วจะดีแล้วจะเฮงแล้วจะปังนี่พูดอย่างนี้เลยนะเพราะตอนนี้จรมาเป็นเกษตรเนี่ยหลังที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะทำเลยทำตามนี้แหละโฟกัสเรื่องพวกนี้นะที่พูดไปเมื่อกี้นี้โอ้โหคุณจะสำเร็จเฮงปังร่ำรวยมากครับแต่ก็มีสิทธิ์จะเหนื่อยมากด้วยนะลากเลือดหน่อยต้องยอมครับทำไปเถอะนะยิ่งสัมพันธ์กับต่างประเทศนี่ปังสุดๆครับ บอกเลย ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีมังกรตั้งแต่เกิดอันนี้อยู่ในภพสุภาแล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคอ่าเทวีแสดงว่านารีอุปถัมภ์ไปดีลไปติดต่อกับผู้หญิงเยอะๆหรือคุยกับคุณแม่เยอะๆนะจะช่วยเหลือเราได้นะครับสุภาแปลว่าตั้งเป้าจะประสบความสำเร็จเนี่ยแสดงว่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่จะนำพาให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงหรือจะได้เดินทางต่างประเทศ หรือจะทำอะไรบางอย่างนะประสบความสำเร็จโดยมีคนช่วยอืมดีเลยนะ แต่ก็ต้องแอบเหนื่อยนิดหน่อยนะเพราะว่าไปอยู่บ้านราศีมังกรบ้านดาวเสาร์ไม่ค่อยถูกกันแสดงว่าต้องมีคอนฟ lict ก่อนมีแก้ปัญหาก่อนนิดหน่อยและจะสำเร็จเห็นไหมมันจะไม่เหมือนดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภตั้งแต่เกิดมิถุนตั้งแต่เกิดกรกฎตั้งแต่เกิดนะอันนั้นนี่ใสๆเลยเข้าใจป่ะของเรานี่ต้องฝ่าฟันหน่อยนะนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต่อไปครับดาวศุกร์สถิตราศีกุมตั้งแต่เกิดครับแหมอันนี้ก็ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ครับก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า จะได้ดีจะสำเร็จจากการทำงานตกงานมีเกณฑ์ได้งานใครทำงานทำธุรกิจขยายงานเลยจังหวะนี้มันเห็นแล้วมันจะ สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เงินทองมากมายวิ่งเข้ามาชนเราอย่างมหาศาล ไปบ้างานไปลุยงานเลยจะมีทั้งงานลาดงานหลวงงานกลางคืนกลางวันงานไฮเทคเทคโนโลยีจะได้ออกอีเวนต์จะได้เป็นเซเลบ โดดเด่นแต่สรุปคือต้องทำมาหากินอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละเพราะมันต้องทำงานนะครับตรงนี้ทำไปนะ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีมีนตั้งแต่เกิดครับโอ้โหอันนี้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่อยู่ในภพลาภะอีกอันนี้มีเกณฑ์ได้ง่ายได้เยอะไม่ค่อยเหนื่อยมีคนคอยช่วยมีสายเปย์นะครับ ทำอะไรก็จะได้มากกว่าคนอื่นเพราะอุดแปลว่ามากกว่าสองเท่าสามเท่าเลยเพราะฉะนั้นก็จะได้ลูกค้ารายใหญ่หรือเราจะทำอะไรก็สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นต้องรีบลงมือทำเลยที่อยู่บ้านดาวพฤหัสอีกเข้าวัดทำบุญศึกษาหาความรู้เยอะๆเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆนี่จะเป็นเกณฑ์ให้สำเร็จอย่าง เขาเรียกอลังการ ดาวล้านดวงเลยก็ว่าได้นะครับมหากาฬเลยก็ว่าได้นะ และสุดท้ายท้ายสุดครับ ดาวศุกร์สถิตราศีเมษตั้งแต่เกิดครับเมษที่เป็นปะนะและเป็นวินาศเนี่ยแสดงว่าต้องไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเบื้องหลังแก้ปัญหาถึงจะดี คือจะมีเรื่องเหล่านี้มาให้เราทำแล้วทำแล้วสำเร็จด้วยนะเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีนี่ต้องทายอย่างนี้เลยนี่แหละคือการทายแบบชัดเจนเจาะลึกถึงพื้นดวงเลยนะที่ช่องอื่นไม่ได้มีให้ช่องนี้มีให้นะเพราะฉะนั้นก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะโอ้โหทำดีขนาดนี้นะนะฝากทุกท่านกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเพราะอันนี้เป็นคลิปที่เจาะลึกสุดๆ insight สุดๆเพื่อทุกคนจะได้รู้ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ไงนะถ้ากดคอมเมนต์มาเลยนะว่าดาวศุกร์ตอนเกิดไปอยู่ราศีอะไรกันจะได้รู้นะครับแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆเพราะเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์เราก็จะได้ยิ่งได้บุญมากๆบุญก็ทำให้เราประสบความสำเร็จร่ำรวยได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ต้องบอกตามนี้เลยนะเนี่ยแหละคือที่อาจารย์ทายเนี่ยมันจะมีดาวจรและดาวเกิดเดิมเห็นไหมวงนอกคือดาวจรดาวในคือสีน้ำเงินคือดาวเกิดอาจารย์ก็จับคู่ดูแค่พื้นเดือนเกิดแค่นั้นยังไม่ได้ดูทั้งหมดสิบดวงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้อาจารย์ดูยินดีเลยตามนี้เลยนะครับดาวเดิมสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพอีกแปดทักษาวันเกิดเลขเลิกเกิดอะไรต่ออะไรอีกอ่ะมีความเป็นไปได้เนี่ยต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นนะที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเราอ่ะบวกหรือลบก็ได้เราไม่รู้เลยแต่ค่าครูอาจารย์แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นหลักร้อยถูกมากๆดูให้ครบทุกเรื่อง สีมงคลเลขมงคลมีปัญหามีทางออกบอกทางแก้ช่วงเวลาไหนดีบอกได้หมด ละเอียดเลยและอาจารย์ full time แล้วเพราะนั้นใครจองมาไวทำตามที่ไลน์บอกโดยไม่ต้อง ขัดขืน มีสิทธิ์ได้ดูภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหรือบางคนก็ช้าสุดช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะอาจารย์ full time เนี่ยดีไวแม่นขนาดนี้อาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับตรงนี้ดูส่วนตัวกัน และก็มีอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือ นี่บอกเลยนะว่าธนาคาร ทำภาพกราฟิกนี้มาให้ ส่องไอเดียจับตลาดสายมู match คู่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี อ้าวแล้วดูรูปขวามืออาจารย์ก็ไปออก ออกอีเวนต์มาแล้วไงเพราะนั้นบอกเลยอาจารย์รับทำการตลาดสายมูด้วยดูดวงนอกสถานที่ได้ออกอีเวนต์สายมูได้เรียกลูกค้าให้ท่านได้เพราะอาจารย์เวลาไปกินข้าวร้านไหนเนี่ยสังเกตมานานแล้วอาจารย์มีฤกษ์เกิดที่ดีมีดวงดาวที่ดีไงไปที่ไหนก็จะมีแต่คนมาใช้บริการ เหมือนกันถ้าให้อาจารย์ไปพูดในองค์กรของท่าน ก็จะมีลูกค้ามา ซื้อสินค้าของท่านเยอะท่านก็รวยขึ้นน่ะเห็นไหมให้ผมเป็นส่วนหนึ่งไหมวินวินด้วยกันทั้งคู่ทำการตลาดสายมูดีมากเพราะทุกคนต้องอยู่ในสิบสองราศีทุกคนอยากดูดวงทุกคนอยากรู้เรื่องดวงเรื่องอนาคตอยู่แล้ว ยินดีเลยนะครับให้อาจารย์เกตเทวา ออกภาคสนามได้ออกตลาดออกอีเวนต์สายมูได้ทำได้หมดรูปภาพก็มีประจักษ์แล้วว่าเคยออกจริงๆเห็นไหมเพราะนั้น add ไลน์มานะ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วก็พิมพ์คำว่า ออกอีเวนต์สายมูอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้รายละเอียดไปนะครับตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะยินดีมากๆเลยจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านธุรกิจของท่านร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และก่อนจากกันไปอาจารย์มีเปิดร่วมบุญกันครับ รับดาวพฤหัสบดีที่เพิ่งจะย้ายมาเป็นบุญอะไรนั้นไปรับชมตามนี้ได้เลยครับ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้ายบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับและขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ